สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรานะคะก็อยู่ที่นะคะ หน้าหาดบ้านอำเภอนะคะ วันนี้นะคะบอสครูจอยนะคะ ก็จะพาทุกคนนะคะมาเที่ยวทะเลนะคะ บอกเลยว่าบรรยากาศสุดยอดมากๆนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปชมทะเลกันนะคะ บรรยากาศสุดยอดมากๆนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้ เสียงชัดภาพชัดไหมได้ยินเสียงไหมคะ บอกเลยว่าวิวทะเลสวยมากๆเลยนะคะ นี่เดี๋ยวจะเปิดกล้องอีกกล้องหนึ่งให้ดู สักครู่นะ สักครู่นะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมนี่ ทะเลสวยมากๆเลยจ้า ทะเลสวยมากๆ วันนี้นะคะ ความสุขนะคะ มันอยู่ที่เรานะ อนุญาตให้เรามีความสุข เห็นไหมอ่า สวัสดีค่ะ พี่ไก่ สวัสดีค่ะครูเอนนี่นะคะ นี่เห็นไหม วันนี้นะคะ มันอยู่ที่เรานะคะ ว่าเราจะอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขไหมนะคะ อันนี้จอยนะคะ พาชมบรรยากาศก่อนนะคะ สวยไหมคะ สวยไหมเออนะคะ เราอยู่ที่พัทยากันนะคะ แต่เรามาที่หาดบ้านอำเภอเสียงชัดภาพชัดไหมคะ เสียงชัดภาพชัดไหม สวยไหมคะ บรรยากาศสวยไหมคะ สวยไหมคะ สวยมากๆเลยเห็นไหมคะ เราไม่ได้มาคนเดียวนะ เออ เรามาหลายคนนะคะ เรามาหลายคนนะคะ เห็นไหมนี่ เรามาเป็นกลุ่ม วันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ที เอส ดับเบิลยู นะคะ เป็นอย่างมากเลยนะคะ อ่า เป็นผู้สนับสนุนหลักโดยทางการเลยนะคะ วันนี้นะคะ บรรยากาศสวยมากๆเลย ขนาดแดดร้อนนะคะ แต่ก็มีลมนะ มีลมพัดอยู่ตลอดเวลา ภาพชัดเสียงชัดขอบคุณค่ะ เออนะคะ วันนี้นะคะ จอยนะคะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ได้ชมวิวด้วยกันนะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วก็เสพ เสพไปเยอะๆเลยนะคะ เสพความสุขนี้นะคะ อืม เสพความสุขที่ วันนี้ค่ะ จอยบอกเลยนะคะว่าสำหรับใครนะคะที่ยังไม่อนุญาตนะคะ ให้ตัวเองมีความสุขนะ รีบอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขซะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าความสุขเล็กๆที่มันอยู่ข้างตัวเรา เพราะความสุขที่เรามองข้ามมันไป มันอาจจะมีความสุขที่สุดอย่างที่เราไม่เคยเจอมาก่อนเลยก็ได้ ถูกต้องไหมคะ เออนะคะ เสพเสพบรรยากาศสดชื่นใช่ค่ะ วันนี้นะคะ จอยพาทุกคนนะคะ มารับพลังงานธรรมชาตินะคะ บอกเลยนะคะว่าพลังงานอะไรก็ตามแต่นะคะ ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ทำให้ชีวิตเราสมดุลเท่ากับพลังธรรมชาติช่วงเช้านะคะ จอยก็มีโอกาสนะคะ ได้ทำบุญนะคะ ได้ทำบุญนะคะ ไปไหว้พระที่วัดเขาใหญ่ อันนี้จอยไลฟ์สดไม่ได้แชร์ใครเลยนะคะ เพราะว่าจอยถืออธิษฐานจิตว่า โอเค ใครเห็นนี้คลิปนี้โคตรโชคดีนะคะ แล้วทุกคนจะกดแชร์ออกไปเองจอยเชื่อแบบนั้นนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมจอยอยากให้ทุกคนเสพบรรยากาศ เสพความสุข เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าช่วงเช้าจะไปทำบุญแล้วเนาะจอยก็อธิษฐานจิตนะคะ แผ่บุญแผ่กุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะคะทำให้ตัวเองตื่นรู้ในทุกๆอนุเซลล์ที่เราไม่ว่าเราจะรับรู้นะคะ จากดินฟ้าอากาศนะคะ จากลมจากน้ำเองนะคะ จากผืนดินเองก็ตามนะคะ วันนี้นะคะเราคิดจะบินนะคะ เราอย่าลืมดินที่เดินนะคะ วันนี้เราเขาเรียกว่าอะไรนะ อย่าลืมดินที่เดินในที่นี้คืออะไรนะคะ อืมอย่า อาจจะมืดหน่อยนะคะ แต่ว่าจอยก็ ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่าอยากให้เขาเรียกว่าอะไรนะ อยากให้ทุกคนดูบรรยากาศมากกว่านะคะ เพราะว่าแดดมันจะค่อนข้างจ้านิดนึงนะคะ เพราะว่าอย่าลืมดินที่เดินในหน้าที่นี้คือเรานะคะ ให้เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ไอ้นี่ตัวเองหรือยังนะคะ ให้พลังชีวิตตัวเองหรือยังนะคะ ดินในที่นี้หมายถึงตัวเรา เราให้ความสุขตัวเองมากพอหรือยังนะคะ วันนี้นะคะจอยเองนะคะ ก็อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขนะคะ มาเสพบรรยากาศแบบนี้นะคะ เออ มาเสพบรรยากาศแบบนี้นะคะ คือตอนนี้มองไม่เห็นเลย เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะ เออ เดี๋ยวจะหมุนไปอีก กล้องหนึ่ง หาปุ่มกล้องไม่เจอนะคะ หาปุ่มกล้องไม่เจอนะคะ เออนะคะ วันนี้นะคะ ก็นะคะ เราก็อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขซะนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะร่างกายเราบางทีอ่ะเขาต้องการความสุขความสงบ บางทีเขาต้องการพลังงานธรรมชาติ บางทีเขาเรียกว่าอะไรนะ เราต้องมาให้เอ่อ ให้ร่างกายเราได้ฟื้นฟูบ้างนะคะ ในที่นี้นะคะ อืมช่วงเช้าเราทำบุญไปแล้ว เราอิ่มเต็มไปแล้ว ตอนบ่ายเรามาเล่นน้ำทะเลกัน เชื่อไหมคะว่ามันไม่ใช่แค่เราที่สดชื่น คนที่อยู่ข้างรอบตัวเรา คนที่เขามากับเราหรือว่าแม้แต่สรรพสิ่งที่เรามองเห็นนะคะ เรารู้สึกมีความสุข รู้สึกตื่นรู้ไปหมดเลยนะคะ รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมชีวิตฉันโคตรมีความสุขจังเลยนะคะ ณตอนนี้ก็คือจอยนะคะ มองมองไม่เห็นนะ เพราะว่าแดดมันจ้ามากๆนะคะ มองไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยนะคะ รู้แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆนะคะ เสพบรรยากาศเสพความสุขนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ จอยก็จะเดินกลับไปที่พักนะคะ แล้วก็จะให้เพื่อนๆนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ ส่วนเด็กๆก็ไปเล่นน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนเด็กๆก็ไปเล่นน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บรรยากาศสวยมากๆนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็คนค่อนข้างเยอะ แต่ว่าไม่หนาแน่นเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีการป้องกันโควิดเป็นอย่างดีนะ เออ แต่ว่าบรรยากาศบอกเลยว่าสวยมากๆค่ะ เดี๋ยวสักครู่จะเข้าที่ร่มก่อนเพื่อจะไปหาจุดหาปุ่ม เอ่อ กดกล้องหลัง ไม่งั้นมันจะมองไม่เห็นกล้องข้างหลัง นี่นะคะ เออ นี่จอยไม่ได้มาคนเดียวนะ ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับสุดที่รักนี่เลยนะคะ เออ นี่เลยนะคะ ขี้อายนะ ขี้อาย ไม่ชอบแบบไลฟ์สด นางขี้เขินนะคะ นี่เลยค่ะ ไม่ได้มาคนเดียวมากันตั้งหลายคนนี่เห็นไหม เห็นไหมเออ เดี๋ยวนะ หาปุ่มกดกล่องละนี่ เจอแล้ว โอเค เห็นไหมคะ เห็นไหม นี่เด็กๆเล่นน้ำสนุกมากๆเลยค่ะ สวยมาก สวยมากๆเลย บอกเลยว่าสวยมากๆ โอเค จอยก็มานิดนึงนะคะ มาทักทายกันแค่นี้นะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขนะคะ แล้วก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่จอยได้ถ่ายทอดออกไปนะคะ แล้วก็ยังไงนะคะ เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้บอสครูจอยผู้ร่าเริงไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ